คุณเริ่มคิดต่างๆนานา คิดแต่สิ่งที่มันรู้สึกทำให้คุณแย่ลง ติดเตียงไหมเดินไม่ได้ เริ่มนอนไม่หลับ ทำยังไงดี ถูกไหม ทำอะไรดีทำอะไรไม่ดีนะ เครียดถูกไหม นอนไม่หลับถูกไหมนอนไม่หลับถูกไหมติดเตียงหรือเปล่า ถูกไหมติดเตียงเดินไม่ได้ จะอยู่ยังไง ลูกยังเล็กอะไรอีกว่ามาลูกยังเล็ก อะไรไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนี่เป็นการเจ็บป่วยครั้งแรกที่มันทรมานมากๆมีลูกน้องอีกหลายคนต้องดูแลเนี่ยเนี่ยหมอต้องช่วยนะ ผมเป็นผู้รับเหมามีลูกน้องตั้ง100 กว่าคนถ้าหมอช่วยผมได้ กดดันหมออีก ถูกไหม มีลูกน้องเป็นแบบเป็นร้อยคนเลยเนี่ยตอนนี้แบบถ้าผมเป็นอะไรไปนะบริษัทผมต้องปิดนะแล้วลูกน้องร้อยผมมีอีกตั้ง100 กว่าครอบครัวนะผมกดดันหมออีก เห็นไหม จิตตกเห็นไหม ถูกไหม รักษาไม่หายสักทีท้อเห็นไหม มาเริ่มกินลูกท้อเริ่มแบบโอ้เบื่อจัง ในหัวคิดอะไรโลกกรรมมาแล้วโลกกรรมเห็นไหม ฉันเคยไปทำอะไรกับใครเนาะ โอ้เมื่อก่อนฉันทำงานหนัก มันก็คงเป็นกรรมของฉันเนาะ นะผมชอบเล่าเรื่องหมอเอ็มเมื่อก่อนสมัยเด็กๆเคยไปตีกบนะไปทำร้ายกบไปทำร้ายสัตว์ คงเป็นกรรมของเราเนาะไปตีด้านหลังกบเราเลยปวดหลัง เริ่มมา สักพักคุณใส่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมรักษาไม่หายสักที มีคนเล่นของหรือเปล่าอ้าว คุณสังเกตไหมเป็นอย่างนี้บ้าง เขามาเลยค่ะเขา มานะคุณเกบอกว่าเปิดไม่ได้ต้นปีทรมานมากๆเลยค่ะ เห็นไหม ใช่เลยค่ะคุณกิตบอกนะพ่อแซมบอกว่าตรงครับนะคุณจิตบอกว่าหยุดทุกอย่างเลยค่ะนะคุณนี่บอกว่าคิดแบบไหนเลยค่ะเห็นไหม เห็นไหม นี่คือสิ่งที่อยู่ในความคิดคุณใช่ไหมฮะ ตามผมไปเรื่อยๆนะ นะฮะ ตามผมไปเรื่อยๆนะ คุณคิดอย่างนี้ใช่หรือไม่ โอเคไหม เป็นโรคเหน็บชาขาทับปวดไม่หยุดเคยไปฝังเข็มก็ไม่หายทำไงดีคะ ถ้าถามหมอหมอก็บอกฝังเข็ม <laughs> ลองกินยาดูก่อนก็ได้ครับคุณจีดีนะครับ <laughs> ไปต่อ เห็นปะนี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวคุณ นะ เรามาวิทยาศาสตร์กันนิดนึงแน่ เรามาวิทยาศาสตร์กันนิดนึง นะครับ วาดจะสวยไหมดูนะเดี๋ยวผมจะวาดอะไรให้ทุกคนดูนี่ฮะ นี่คือสมองของคุณฮะเห็นไหม สมองคุณนะ มันจะมีไอ้ก้อนก้อนหนึ่งอยู่ตรงนี้ฮะนี่ก้อนนี้ฮะดูนะ ไอ้เจ้าก้อนก้อนนี้ฮะ มันเป็นสมองส่วนหนึ่งครับที่เขาชื่อว่า อะมิกดาลา แปลเป็นภาษาไทยว่าสมองขี้กลัว ผมเพิ่มไปหนึ่งขี้กังวล <laughs> ด้วยอันนี้นะสมองคิดมากก็ได้ผมเพิ่มไปอีกอันนึงแล้วกันเนาะจริงๆที่เขาพูดก็คือสมองขี้กลัว สมองส่วนนี้มีทำไมทุกคนลองคิดตามผมนะ สมัยยุคดึกดำบรรพ์ฮะสมมุติว่าคุณอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์แล้วมีเสือมาคุณลองคิดภาพนะมีเสือมาคุณวิ่งหนีเสือ นะวิ่งหนีเสือเฮ้ยจะมาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเราก็วิ่งหนี แล้วคุณก็เข้าสู่การภาวะพัก เป็นภาวะสเตรสทำให้แบบสมมติ ที่เขาเคยเนี่ยว่าแบบเวลาไฟไหม้เราสามารถยกของหนักๆได้มันไม่รู้พละพลังมาจากไหน นั่นคือภาวะสเตรสที่มันเกิดขึ้นร่างกายทำเพื่อเราเป็นการไฟท์เพื่อเป็นการสู้ตัวเอง ถูกไหมฮะ ซึ่งทำงานโดยเจ้าสมองเนี่ย ฟังดูมันดีนะ ฟังดูมัน make sense นะ แต่คุณลองคิดภาพตามผม ปัจจุบันมันไม่ใช่ละ การทำงานสมองนี้ยังเป็นเหมือนเดิมฮะ แต่มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ คุณรักษาครั้งที่หนึ่ง ถ้าหายดูนะ ติดสไลด์ไหมทุกคนหาย จบไหมจบ ถูกไหม ถ้าหายจบไม่มีอะไรไม่หาย ทำไงดีนะเริ่มคิดมากคิดมาหนึ่ง step ถูกไหมสมองขี้กลัวเริ่มทำงานเริ่มมีความกังวลไม่เป็นไรครั้งต่อไปคงหาย ปรากฏว่าไม่หาย ไม่หายไม่หายเอาแล้วครับ จิตเริ่มตกแล้ว สมองขี้กลัวเริ่มทำงานส่งกระแสประสาทบื้อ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 ไปบอกเพื่อนมาละเฮ้ยต้องกังวลนะต้องกังวลนะ สมองส่วนหน้าเรา ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของความคิด นี่วิทยาศาสตร์เลยนะ คุณอรวรรณทันไหมนี่วิทยาศาสตร์เลยนะ คุณนี่ที่สามมาไหมวันนี้นะฮะนี่ในวิทยาศาสตร์สมองที่ความคิดถูกไอ้เจ้าอะมิดาลามากวน คราวนี้นะครับ ในหัวคุณมีแต่สมองอะมิดาลาที่มันโตขึ้นนะฮะ <laughs> สมองส่วนความคิดที่เป็นกะเริ่มหายไปมันเริ่มฟี่ลง คุณเริ่มคิดอะไรครับคิดลบ ถูกไหมถูกไหม วันนี้ผมถามตรงๆ ที่เมื่อกี้ผมบอกคุณ โรคกรรมบ้างลูกน้องเยอะบ้างจิตตกบ้างท้อบ้างติดเตียงบ้างเดินไม่ได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้าง ยิ่งคุณคิดแบบเนี้ยคุณรู้สึกดีไหมครับ ใครรู้สึกดีพิมพ์ดีมาให้หน่อย ใครรู้สึกไม่ดีพิมพ์ไม่ดีมาให้หน่อย ดูนะ ว่ากลไกของสมองทำงานยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะดีไม่ดีตอบมาฮะดีไม่ดีตอบมาฮะ ดีไหมดีไหม ไม่ดีไม่ดีอ่ะไม่ไม่ไม่อ่ะอันนี้ล่ะอันนี้ว่าไง ไม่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  อ่ะไม่ ไม่แน่ใจอันนี้ไม่จริงๆไม่ดีค่ะไม่ เรียกว่าไม่ค่ะเห็นไหม คำถาม คุณรู้ใช่ไหมว่าไม่ดี และคุณคิดไหมคิด แล้วรู้สึกได้ไหมไม่ดี รู้สึกแย่กว่าเดิมไหมรู้สึกแย่กว่าเดิมถูกต้องไหมฮะ คุณก็ยังคิดอยู่ใช่ไหมใช่ เอ้าทำไมเป็นงั้นล่ะหมอซันนั่นแหละฮะเพราะเจ้าตัวนี้มันเติบโตและดีขึ้นแล้ว เก็ตปะ เพราะฉะนั้นข้อที่สองฮะ ข้อที่สองฮะ <laughs> อยู่ที่บ้านฮะดูฮะ เวลาคุณเครียดคุณกังวลนี่นะนี่ปวด กลับมาตรงนี้มันจะหลั่งฮอร์โมนฮะของความเครียดเช่นคอร์ติซอล ออกมา มันจะกระตุ้นให้กระบวนการอักเสบเพิ่มขึ้นคือปวดคุณเพิ่มขึ้น ทุกอย่างคือคุณกำลังทำร้ายตัวเองหมดเลย เพราะฉะนั้นข้อ2ครับ พิมพ์ฮะ เลิกคิดฮะ เลิกคิดลบฮะ เลิกฮะ เลิกฮะ เห็นไหม ไม่ดีค่ะแต่คุณแสงตะวันยังคิดอยู่ใช่ไหม เห็นไหม คุณต้องเลิกคิดลบฮะ ถ้าวันนี้คุณยังไม่เลิกครับโอ้ยาหมอซันดีมากดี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  คิดลบจะคิดไงรู้ไหมอยากรู้ไหมคิดลบยังไง ก็คงดีได้ชั่วคราว มันคงดีได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวหยุดยามันก็จะปวดใหม่ จริงไม่จริง จริงไม่จริง จริงใช่ไหมล่ะ จริงใช่ไหมล่ะแต่คุณลืมเลยหรือเปล่าว่าพอคุณดีขึ้นแล้วคุณยังความเสี่ยงคุณยังมีอยู่หรือเปล่า คุณไม่เคยลดความเสี่ยงแล้วคุณจะมาโทษบอกยาไม่ดีได้ไหม ไม่ได้ แต่การคิดลบมันจะหาเหตุผลให้คุณแย่กว่าเดิมทุกอย่าง เช่น คุณอาราบอกว่าเคยไปฝังเข็มมาแล้วแล้วปรากฏว่าเดินไม่ได้โอ้ช่วงนี้ผมเคยเจออย่างนี้หลายเคสมากเลยนะวันนี้ก็เจออีกละไปฝังเข็มมาแล้วเดินไม่ได้ แล้วมาฝังเข็มหมอซันจะเดินได้ไหม <laughs> ต้องเดินไม่ได้เหมือนเดิมเห็นไหม มันจะหาเหตุผลในการคิดลบ ถ้าวันนี้คุณยังไม่เลิกคิดลบ ในนี้ครั้งนะ ต่อให้ยาฉันดีแค่ไหนก็ตามลดความปวดแต่คุณก็จะเอาตรงสิ่งนี้ไปเติมด้วยคอร์ติซอลของคุณ negative อยู่ดีนั่นเอง ทันถูกไหม ทันถูกไหมผมวาดใหม่แล้วกันไม่สวยละ นี่ ถูกไหมปวด เครียดผมรวมหมดแล้วนะคิดลบอะไรก็แล้วแต่ ส่งไปอีกวันนี้ยาแก้ปวดดีมากกินแป๊บลงฟังเกมนี้มากลง เดี๋ยวก็คงเป็นอีก คงหายไม่ขาดหรอก โรคนี้เป็นโรคกรรมนะเอามาแล้วเติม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 มันก็จะส่ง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 คราวนี้ไงขึ้นไอ้ที่ลบเมื่อกี้กินยาหายเอาคืนหมด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เก็ตป่ะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เคลียร์ไหม เคลียร์ไหม เก็ตไหมฮะ ทันหรือยัง ทันหรือยัง ชอบไหมชอบกดแชร์เลยฮะทุกคนนะ ชอบกดแชร์เลยฮะ สุดท้าย ตรงนี้ผมช่วยคุณได้ไหมครับ ไม่ได้ ผมส่งยานี้ให้คุณได้หายปวดที่บ้าน แต่วันนี้ถ้าคุณยังเครียดอยู่ คุณยังกังวลอยู่ คุณยังคิดลบอยู่ ผมช่วยคุณไม่ได้ ให้เทวดาช่วยคุณก็ไม่ได้ อันนี้พูดเลย ในหัวคุณก็บอกว่า ก็เป็นบททดสอบของพระเจ้าแน่ อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันไม่ใช่นะทุกคน คุณต้องเลิกคิดลบ ข้อที่สอง ถ้าคุณจัดการข้อนี้ได้ ยาจะออกฤทธิ์ดีมาก เข็มจะหมอฟันจะออกฤทธิ์ดีมาก แต่เมื่อไรวันนี้คุณหายปวดที่บ้าน เคลียร์ไหม เคลียร์ไหม เคลียร์ยัง รบกวนตอบหน่อยค่ะ เส้นประสาทสมองรับความรู้สึกร้อนอยู่บริเวณคิ้ว ระหว่างคิ้วหรือเปล่า เส้นประสาทรับความรู้สึกร้อนถามอย่างนี้ผิดครับ เส้นประสาทรับความรู้สึกร้อนอยู่ทุกที่ครับ อยู่ทุกที่ของร่างกายครับ ขาก็มี แขนก็มี ทุกอย่างมีหมดครับ เพราะเส้นประสาทมันถูกมัดรวมกันเป็นก้อนฮะ ผมอธิบายไว้ในเรื่องของปวดแสบร้อนนะครับ อะไรเนี่ยทราบแต่เด็กแล้วไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจผิดครับ เข้าใจผิดนะฮะ นะฮะ อ๋อ ถ้าโรคคลัสเตอร์เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ คลัสเตอร์เป็นภาวะที่เส้นประสาทมันไวกว่าปกติเฉยๆ ไม่ใช่เป็นความรู้สึกร้อนอยู่ที่หัวคิ้วไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับ มันแค่เส้นประสาทไวกว่าปกติครับ คุณอะไรนี่ คุณหนุ่มนะฮะ โอเคเนาะ โอเคไหมคะ ลองดูสิ ลองไง หยุดเครียดเหรอหมอซัน มันหยุดไม่ได้ อ้าว กลับไปที่เมื่อกี้ คุณลองทำอะไร หยุดคิดครับ คุณไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดทำได้ด้วยหมอซัน อ่ะ อยากเอาแบบไม่ต้องคิดแล้วทำได้แล้ว แล้วคุณรู้สึกเบาเลยไหม อยากไหม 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 <laughs> อยากไม่อยาก ถ้าอยากพิมพ์อยากมา ถ้าอยากพิมพ์อยากมา นี่คือสิ่งสำคัญมากนะ แล้วคุณน่ะกลับปล่อยให้ความรู้สึกเนี้ยมันเกิด ล่าสุดผมเล่าให้ฟังเมื่อคราวที่แล้ว มีเคสหนึ่งบอกว่าคนนั้นเป็นปวดเข่า บอกว่าจะมาหาหมอซัน มาปรึกษา คุณรู้ไหมปรึกษาหมอซันครั้งละหมื่นนะ อันนี้พูดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยแนะนำปรึกษาหรอก คุณมาก็ฝังเข็มมาเถอะ จะได้จบๆหรือที่ตั้งราคาสูงไม่ได้อยากให้คุณฝังเข็มเนาะ จะได้จบๆนะ เขาคิดอะไรเขาเป็นหาเรื่องเข่าแล้วเขาไปฉีดยา ตอนแรกเขาไม่ได้เป็นอะไรไม่ฉีดยาเขาไปดูดอะไรมันเข่าไม่รู้ ปรากฏว่าเข่าเขาฟี่ลง แล้วปรากฏว่าเขาเดินแล้วคลอน แล้วมีเสียงกรอบแก๊บ อาการเขาเป็นมากกว่าเดิม สิ่งที่เขาคิดคืออะไร โอ้ขนาดไปทำงานยังไม่หาย แล้วมาฝังเข็มจะหายไหม คำถามมันดูย้อนแย้งนะ มาฝังเข็มจะหายไหมแต่มาหาหมอซันเพราะอยากให้หมอซันฝังเข็มให้ คุณเห็นปะ เห็นทันไหมเนี่ยเพราะอะไรเพราะอยากหาย คนทุกคนอยากหายหมด คุณมาด้วยอยากหายมาด้วยความคิดว่าอยากหายแต่ไอ้ตรงนี้ของคุณน่ะไอ้ก้อนนี้ของคุณน่ะมันไม่เชื่อว่าจะหายไปแล้ว ไอ้จิตใต้สำนึกคุณมันไม่เชื่อว่าจะหายไปแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เก็ตไหมทุกคน